อย่างนี้ประมาณใบละแสนห้า
ใบละแสนห้า เกิดขึ้นจากอาจารย์ทำการทดลอง
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
ใกล้ๆหนึ่ง เอ็ม ฮะใกล้ๆหนึ่ง
ต้นละล้าน
ต้นนี้เอารถไปให้เขาคันหนึ่ง
เอารถตัวเองไปแลกต้นไม้นี้มา
รถป้ายแดงด้วยฮะ
ต้นนี้เนี่ยนะ
ครับ
เปอร์อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไม
ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนได้มาศึกษาพันไม้ต้นไม้ต่างๆ ไม่หวงความรู้เลย
สมมติเราเราหลับแล้วไม่ตื่นความรู้ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมามันจะหายไปกับตัวเรา
แบ่งมาให้สักใบหนึ่งอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ให้ฮะแต่ไม่ใช่ต้นที่เป็นต้น